โอ้โหหลังเกือบขาด
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
หลังเกือบขาด ไม่อยู่ข้างในแล้ว
ข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกนอกขวาเข้ามาแล้ว
เปลี่ยนเลยตัวเดียวนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ซากซากซาก
โคตรซาก อ่าเบอร์นี่อ่าสวยโอ้โหแม่งโดนวิ่งมาโดนระเบิดหน้าด้านๆเลย จ่าย
ผมก็จะบอกไอ้ เงาไม่
ขวา อีกตัวไม่รู้อยู่ไหน
สองตัวใช่ไหม
ใช่ใช่สองตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งชุดประมาณสีเขียวๆอ่ะ สีเขียวสลัดสีแดงที่มันชุดแจกอ่ะ เนี่ยอยู่หลังบ้านผมเนี่ย
จอร์จเจ็บ
เจ็บปะ
เจ็บจริง สวย
มาซ้ำหน่อยพี่ เห็นแค่สองตัว ที่เหลือไม่รู้อยู่ไหน
ถ้ามันโดดตรงนี้แค่สองมันต้องมีคนโดดก่อนมันแล้วแหละงั้นอ่ะ
ใช่มันน่าจะแบบอีเล่นอีโก้มั้ง รัช
นานไปถึงจอร์จ อุ้ย จอร์จจอร์จต้องมาแล้วแหละ จอร์จ ด่วนเลยเดี๋ยวมันชิด ไม่รู้ทางวิ่งไม่แหละไม่ทาง
หน้าผมปะ
หมดหมด
ผมเล่นแบบนี้ได้ปะวะโอเคโคตรโหดคุณสีด้วยเพื่อน ไปได้เนี่ยนึกได้ ผ่านแล้วครับน้อง
มากินเลย
ๆผมสโมกลี โอ้เน็ตไม่ถึง ได้เลยเหรอ
น็อก
มันไม่เดินให้พี่อ่ะเพื่อนมันไม่เดินอ่ะ อีกทีเดียว
ไม่ พูดจริงเฮ้ยกระตุก
ขึ้นมาเราแน่นอน พี่รีบฟาร์มต้องรีบวิ่งลงอ่ะ รอนะไม่มีปืนช่วย เอ็ม สิบหก อะไรละ กี่ตัวพี่
หนึ่งกับพี่ตัวเดียว
ไม่ดู ตัวหนึ่งอยู่ขวา
มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้บีระวังด้วยกูยิงโดนแต่กิ่งไม้
กรุกกี้จัด กรุกกี้จัดอีกหนึ่งแล้ว
นี่ไงนี่ไง
กุ๊กกี้จัดอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอน อยู่ตรงนี้ระบีน้องรัก
กรุกกี้ มาแล้ว
ไอ้บีรักกู
แล้ว มันตายแล้วไอ้ฟรายมันยิงศพ
เมาส์มัน ปุ่มมัน
อ้าวรอดซะดีไหมเหยียดเพชร
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกเขียวพอแล้ว
เอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่นี่
อันเบอร์เลย
อยู่นี่อยู่นี่นี่เมื่อกี้ นั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งลงละ
ไปยังต่อ
กูก็ยิงไปตั้งหลายตัวตรงนู้นไม่เก็บมา
มีคนมีคนชิด หน้าผมทางแปดสิบ
คิดเลยเหรอ
ใช่ อยู่นู่นอยู่นู่น ชั้นล่างทางซ้าย น็อก
แล้ว
หูฟังกูถึงดับ
แสดงว่ามีอีก เอ้าไอ้สัตว์กูแฟด
ไม่เห็นได้ยินตัวเดียวพี่ได้ยินตัวเดียว
แล้ว
เฮ้ยมีอีกมีอีก
อีกก็น็อกไปเด็
สวยดิน้องรักน้องรักกูขอปั๊มยาก่อน
นี่ซ้ำนี่ซ้ำโอ้ยข้างบนแจมข้างบนแจม
บีรอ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 
หมด
อ่าสุดยอดเลยบี
อ้าว บีเรามีกล้องเร็ว
โอ้ย โอ้ยข้างบนแจมข้างบนแจม
อะไรก็จะเก็บกล้องอย่ายุ่ง
ยืน เฮียกูไม่กล้าพีกเลยซ้ายก็ยังเหลืออ้าวไอเอตายแล้ว
น็อกน็อกน็อกบนเขาฝั่งนี้ยิง งั้นเดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ก็แล้วกัน
ไอ
ว่าเดี๋ยววงต่อไปมันต้องออกอ่ะ จะได้กดบนหอคอยให้มึงได้ด้วย
เอตายแล้วเพื่อน
ไอเอนี่มันลูกเต้าเราใคร
ตายเลย
เอ้ย
หน้าผม
หิว แสดงว่า เหลือหลังเนินนี้กับในโบสถ์
เรือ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 มากูมากู
เออนั่นแหละก็หลังนั้น
ไอ้
ขึ้น
ออกมา
สัตว์เอ้ย
มาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเล็งหน่อยเล็งหน่อยขึ้นมาแล้ว
จากโบสถ์
โอเค
เล็งอยู่เล็งอยู่ เอออยู่กับกูยัดแหมม มีดักเลยก็ได้มันต้องออกมา
อยู่พี่อยู่บนอยู่มันจะขึ้นอ่ะ
เออปล่อยมันขึ้นมาว่ามันต้องออกจากโบสถ์อ่ะ มันเล่นได้แค่หน้าโบสถ์ด้วย มึงรอยิงฟรีตรงนี้เลยบีเนี่ยมันต้องมาเล่นพิงกำแพงนี้เล่นแน่นอน
บีถอยถอยถอยกูค้ำได้ เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยไม่ตาย
ตายตายตายเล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 ยตายแล้วตายแล้ว
เออสวยสวยสวย
ระวังด้วยนะ
บีไปเนียนแล้ว เดี๋ยวมึงจะโดนส้นตีน มันก็อยู่นอกเขาตัวหนึ่งู
ก ไปเอารถเปล่า
เจ็บมากเลยรถไงวะ
ไหนวะ
ตัวเนื้อเหลือง โดนอีกนัดหนึ่ง
อยู่ในรถอยู่ในโกดัง
สองตัวสองตัว
โกดังตัวนึงโกดังตัวนึงเสื้อฟ้าตัวเดียว
ไปเห็นแล้ว
โอเคโอเคกำลังกำลังไป
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย
สวยสวย
กูป้ายายา กูป้าลี
เย็ดแม่กลางนน
นะ
กลาง
เลยมันเลยเดี๋ยวผมจะเลยไปด้วยมันจะไม่เอา
ลงกับมึงเลย
ใช่ปะ
ตามไอ้บีไปตามไอ้บีไป เสียงล่มลงสุดท้ายเสียงมันเลย
เฮ้ยขอปืนดีๆสักอัน
ได้ เอ เค เรียวเปือนกำลังลงไป
ลงไก่ ลงไก่บีใช่ไหม
ใช่มันบินต่ำกว่าพี่เลยไม่งั้นก็ลงบ้านกลาง
มึงแข่งกับน้องกูไม่ได้
อ่า เดียวใช่ไหมกูเห็นตัวเดียวนะโอเค
กูวิ่งมาซ้ำมึงให้กูซ้ำไม่ได้มึงเฮี้ยจริงๆโอ้โห
ไม่แน่ น่าจะขอบวงข้างในนี้นี่ไงวีโดนละเอ็นบีกูอยู่บนเขากำลังวิ่งไปช่วย
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงไหนมาร์กเลย
ไปซ้ำเลย
นั่งไปสิไอ้สัตว์
เอ้ยมีอีกตัวปะเนี่ย
ไหนวะ
อุ้ยไอ้กูว่าแล้วมีอีกตัวไอ้สัสอยู่ข้างในบีเจ็บอยู่เหมือนกัน
ดี บีใจเย็นกำลังมา
อยู่ข้างในเลยยังอยู่ในบ้านกูว่าแล้วมีอีกตัวเหี้ย
บ้านไหนบ้านยาวนู้นนะ
บ้านบ้านไอ้บีเลยบ้านบีเลย
มีเน็ตไล่มันไหมบีอยู่ห้อง
โดนแฟต
กูมาซ้ำเรบี
กูว่าแต่กูได้ยินทึ่งหนึ่งนี่เออ
ดี
เฮ้ยกูได้ assist ด้วยว่ะแจ๋ว
เขาดีว่า
ไม่ปิดประตูเดี๋ยวก็โดนยิงด่า
อีเฮ้ยมาแล้วบีข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเดินตัวเดียวเดินเตะคู่ได้เลยนะ
สอง
เฮ้ยสองตัวสองตัวตรงหินด้วย
บีบี
เยอะนะเยอะนะ
ไง
ไหนบี
หินไกลนู่นเออนั่นแหละยังไงไม่มีเน็ตเลยมึงอะ
ไม่มีเด็ก
สวย
น็อก
ระวังระวังระวังมึงเขานะ
หินนี้ไม่มีน็อกเหรอทำไมมันสโมกอ่ะ
มันไม่ไม่ออกไง
หนาจังอะพนม
ไม่กลัวโดนยิงออก
เอสพนม
อยู่นู่นอยู่นู่นไฮไลท์ผมมาร์คของมาร์คสอง
หนึ่ง วี เอส
ขวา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 อีก ขวาขวา เออน่ะแต่นั้นน่ะนั่นน่ะ เจ็บแล้วบีโดนนัดนึง
ตายตายตาย
สวย ยิงจนวงมา กูไม่ได้เล่นนะเบื่อจัง
ขวามันเปิดนะ
รอกันแล้ว
ได้เลย
เดี๋ยวมันต้องสนใจตีนี้เว้ย จะออกให้ยิงฟรี
ใช่
เราก็ใส่
พี่พี่ยิงพี่ตรงผม
อยู่ตรงไหน
ออกมาแล้ว
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่มอไซค์มอไซค์
มอไซค์มอไซค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงกำแพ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 ง
เฮ้ย เกือบลืม
กำแพงเอาอีกตัว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตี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 
หลังบ้านวีหลังบ้านหลังบ้านตรงหินอ่ะเน็ตมีไหม
แตก ไปตีโน้ต ในบ้านในบ้าน ในบ้านดีเลย
เจ็บเจ็บบีเจ็บสัตว์เลยโอ้โหบี นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หมดตี
อย่าเสียใจ นึกว่าบีมาแล้ว
สองตัว ไอ้ยะเจ็บขอบวงอันแน่ ขึ้นขึ้นเอาเอา
เหี้ยเอ้ย
ใช่
กูจะยิงมันให้มึงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปหนึ่งตัว แต่ไปอีกตัว
ออกไปแล้ว
ตัวตัว เคลียร์ทำไมเราไม่เคลียร์ล่ะบี ตัวเดียวเอง คิดนะ เจ็บเจ็บน็อกน็อก
ไว้สวย
เหี้ยตัวต้มแล้ว
เรื่องของข้ามตัวหนึ่งอ่ะนี่ตัวแบริวลูก
บนเขาก็กำลังสโมก
นี่อะไรพี่หน้าผมเลย ตัวนี้ตึกนี่ อยู่ในตึกอยู่ในตึก
ตึกตึกเดิมอะ
ใช่ ตายเลยตายเลย
เขาข้างหน้าเราก็สโมกลงมา
เสาไฟไง